สวัสดีครับ มาพบกับวิชาวิธีเชิงตัวเลขสำหรับวิทยาการคอมพิวเตอร์ วันนี้เราจะมาพูดในหัวข้อระเบียบวิธีการกำจัดแบบเกาส์โดยเลือกสมการตัวหลักบางส่วน ตัวนี้นะครับผมจะมาพูดภายใต้ของการเขียนโปรแกรมโอเคนะครับ ให้นักศึกษาไปที่ Google Colab เลยนะครับ เมื่อนักศึกษามาที่ Google Colab นะครับ มันจะขึ้น Windows Pop-up แบบนี้นะครับ ก็ให้นักศึกษาคลิกที่ New Notebook ได้เลยนะครับ หรือถ้าเครื่องใดนะครับ เปิดมาแล้วไม่มี Pop-up ขึ้นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอ cancel ไปนะครับอ่าสำหรับเครื่องใดนะครับที่หน้าตาเป็นแบบนี้แล้วไม่มี Pop-up นะครับ ก็ให้มาที่ New นะครับ แล้วก็ New Notebook เมื่อเราสร้าง New Notebook ขึ้นมานะครับ ก็ให้ทำการเปลี่ยนชื่อนะครับ ผมแจ้งไปแล้วนะครับว่าเราสามารถเปลี่ยนชื่อได้ สอง วิธี วิธีแรกก็คือมาคลิกตรงนี้นะครับ กับวิธีที่ สอง ก็คือไปที่ไฟล์ เลือก Rename ซึ่งมีค่าเหมือนกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนตรงนี้นะครับ ผมเปลี่ยนชื่อนะครับ เนื่องจากการเขียนโปรแกรมของเรานะครับ เราอาจจะใช้ Google Colab เขียนกับวิชาอื่นๆ หลายวิชานะครับ ผมก็เลยถ้าเราเขียนของเรานะครับ ผมก็เลยว่าเราควรจะตั้งชื่อให้มันใกล้เคียงกับวิชานั้นๆนะครับ วิชานี้คือ Numerical Method นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะใช้คำว่า เอ็น เอ็ม นะครับ แล้วก็ขีดตัวนี้เป็น lab นะครับ ผมก็เขียน lab จากนั้นนะครับ ผมก็จะทำการใส่อะไรครับ ชื่อของมัน ตอนนี้เราพูดภายใต้ของ Gaussian Elimination with Partial Pivoting ผมก็จะใส่ชื่อให้มันเต็มไปเลยนะครับ อ่า โอเคนะครับ ได้แล้วนะครับ ก็จะเป็น เอ็น เอ็ม Lab Gaussian Elimination with Partial Pivoting โปรแกรมที่ผมจะมานำเสนอให้พวกคุณดูนะครับ ผมไม่ได้เป็นคนคิดเองนะครับ ผมเอามาจากโปรแกรมที่เขียนโดยดรวรสิทธิ์นะครับ นักศึกษาสามารถคลิกเข้าไปที่ลิงก์ตัวนี้ได้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูโปรแกรมกัน กลับมาที่ Google Colab นะครับ ผมจะเขียนโปรแกรมโดยแบ่งออกเป็น สาม เซลล์นะครับ เซลล์แรกนะครับ ผมจะเขียนฟังก์ชันที่ชื่อว่า Gaussian Elimination with Pivot ฟังก์ชันตัวที่ สอง ผมก็จะเป็นฟังก์ชัน Pivot และตัวที่ สาม นะครับ ก็จะเป็นตัว main ที่เราจะทำการให้ค่าต่างๆ แล้วส่งไปที่ฟังก์ชัน เริ่มต้นนะครับ ผมจะสร้างฟังก์ชัน ที่ชื่อว่า Gaussian นะครับ Elimination with pivot โอเคนะครับ อันนี้ก็คือฟังก์ชันที่เราสร้างขึ้นมานะครับ ฟังก์ชันนี้ไว้ทำอะไร ฟังก์ชันนี้จะใช้ในการทำขบวนการ forward and backward นะครับ เพราะฉะนั้นฟังก์ชันนี้เราก็จะต้องรับค่าอะไรครับ รับค่าของ matrix ผมก็รับค่า matrix เป็น m นะครับ เข้ามา m ตัวนี้คือ matrix matrix ตัวนี้คือระบบของสมการเรานั่นเองนะครับ จากนั้นฟังก์ชันตัวนี้เราทำอะไร เราก็จะทำการหาขนาดนะครับ หรือไซส์ของ matrix นะครับ ผมก็จะกำหนดเป็น size เท่ากับ length m ตัวนี้ก็จะเก็บขนาดของตัว matrix ไปเก็บไว้ที่ size นะครับ ถ้านักศึกษาอยากจะให้มันปริ้นออกมาว่า matrix ตัวนี้ไซส์มีเท่าไหร่ก็ปริ้นได้นะครับ หรือนักศึกษาอยากจะให้มันปริ้นข้อมูลที่อยู่ในตัว matrix M แล้วก็แสดงไซส์ก็ได้อ่ะเดี๋ยวผมทำการปริ้นเลยแล้วกันเนาะ ปริ้นผมใช้คำว่า matrix is เลยนะครับ แล้วผมก็ให้มันพิมพ์ m จากนั้นผมก็บอกว่า จากนั้นนะครับผมก็บอกว่าไซส์ของ matrix เป็นเท่าไหร่ ผมก็เขียนตามนี้อ่ะเดี๋ยวขอเว้นวรรคตรงนี้สักนิดนึงนะครับ โอเค แบบนี้ก็ได้ หรือนักศึกษาจะขึ้นคนละบรรทัดก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราลองดูก่อนนะครับว่าเมื่อเราทำออกมาแล้ว output ออกมามันหน้าตาสวยไหม หรือมันมีอะไรผิดพลาดอะไรเราค่อยมาปรับแก้ได้ อันนี้เรามีไอเดียอะไรใส่ไปก่อนนะครับ จากนั้นครับ ผมก็จะมาทำในส่วนของที่เรียกว่า forward elimination นะครับ ผมจะทำในส่วนของ forward ก่อนนะครับ ในส่วนของ forward เราก็จะเขียนคล้ายกับตัวของ Gaussian elimination ที่เราเคยเขียนไปแล้วนะครับ เริ่มเลยนะครับ ผมขอแทรกนิดนึงนะครับ ถ้าเราเขียน forward ของเก่าเรานะครับ จะไม่มีคำว่า pivot ตัวนี้เกิดขึ้น จะไม่มีฟังก์ชัน pivot ตัวนี้เกิดขึ้น แต่ตอนนี้นะครับ เราจะทำภายใต้ของการเขียนโปรแกรมเป็น Gauss Elimination with Partial Pivoting นะครับ ดังนั้นเราจะต้องมีการส่งค่าไปให้ฟังก์ชัน pivot ในการทำงาน โอเคนะครับ เราได้ทำการเขียน forward elimination ไปแล้ว ซึ่งคล้ายกับตัวของ Gaussian elimination ที่เราได้เขียนไปนะครับ แต่ส่วนที่แตกต่างกันนิดนึงก็คือว่าเราจะมีฟังก์ชัน pivot เกิดขึ้นภายใต้ของ forward elimination นะครับ คราวนี้เราจะมาเขียนอยู่ภายใต้ของ backward แล้วกันนะครับ โอเคนะครับ ฟังก์ชัน Gaussian Elimination with Pivot ของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเขียนโค้ดของส่วนของฟังก์ชัน Pivot อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ให้นักศึกษาคลิกโค้ดนะครับ แล้วก็ทำการเขียนฟังก์ชัน Pivot นะครับ โอเคนะครับ ฟังก์ชันของ pivot เราก็ทำดังนี้นะครับ เริ่มตั้งแต่บรรทัดแรกนะครับ เรากำหนดค่าของค่า max ไว้นะครับ จากนั้นเราก็ให้ทำการ for loop นะครับ โดย loop เราเริ่มที่ i นะครับ จนถึงตัว size นะครับ ภายใต้ loop เราทำอะไรครับ ภายใต้ loop เราทำการตรวจสอบว่าไอ้ค่า max ตัวนี้มันมีค่าน้อยกว่าตัวของค่าที่ใน matrix หรือเปล่านะครับ ถ้ามันมีค่าน้อยกว่าก็ทำการอะไรครับ ทำการสลับนะครับ ทำการสลับโดยเอาค่า r ที่มันวิ่งอยู่ใน for loop เนี่ยมาแทนในค่า max row นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็เอาอะไรครับ ค่าของตัวของ matrix เนี่ยนะครับ ค่าในสมาชิกของ matrix M เนี่ยก็ไปเก็บไว้ที่ค่า max จากนั้นเมื่อทำการสลับเสร็จแล้วนะครับ ก็มาทำการสลับข้างนอกอีกครั้งหนึ่ง มันจะทำให้สมาชิกนะครับ สมาชิกของใน matrix M เกิดการสลับค่ากันนั่นเองนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเพิ่มโค้ดอีกตัวหนึ่งก็คือโค้ดของ main ของเรานะครับ ตัวนี้นะครับ ฟังก์ชัน main ของเราก็เราก็จะทำการกำหนดค่าของระบบสมการ แล้วเราก็จะเอาค่าของระบบสมการนะครับ ไปใส่ในฟังก์ชัน เพื่อรอรับค่าที่มีการ return กลับมา จากนั้นเราก็จะทำการ print ค่าของคำตอบที่เกิดขึ้นนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเพิ่ม text เข้าไปสักตัวหนึ่งนะครับ แล้วผมก็อัพขึ้นไป เดี๋ยวขอเลื่อนนะครับ ผมก็จะเขียนตัวของโจทย์ลงไปนะครับ จงหารากของระบบสมการดังต่อไปนี้โอเคนะครับ ผมก็ทำการเขียนโดยใช้การเขียนแบบ LaTeX นะครับ begin matrix แล้วผมก็ปิดด้วย end matrix นะครับ ภายใต้ของ begin matrix และ end matrix ผมก็เริ่มใส่ไปเลยนะครับ ก็เป็น x หนึ่งบวก x สาม เท่ากับ เอา and ก่อน and เท่ากับ สอง ขึ้นบรรทัดใหม่ สาม x หนึ่ง บวก สาม x สอง บวก x สาม and เท่ากับ เจ็ด ขึ้นบรรทัดใหม่ เก้า x หนึ่ง บวก สิบแปด x สอง บวก x สาม เท่ากับ ยี่สิบแปด อ่าลืมใส่ and and ยี่สิบแปด โอเคนะครับ เราก็ได้เป็นแบบนี้นะครับ หน้าตาของระบบสมการของเรา จากนั้นเราก็มาทำการใส่ matrix M M เท่ากับ เราก็เริ่มใส่เลยนะครับ ตัวตัวสัมประสิทธิ์ตัวที่หนึ่งของ x หนึ่งเป็นหนึ่งใส่หนึ่ง สัมประสิทธิ์ของ x สองไม่มีเป็นศูนย์ สัมประสิทธิ์ของ x สามเป็นหนึ่ง และค่าของ b ก็คือสอง นะครับ อันนี้ก็ได้เรียบร้อยแล้วของตัวสมการตัวที่หนึ่ง สมการตัวที่สองก็จะกลายเป็น สาม สาม หนึ่ง เจ็ด ตัวสมการตัวที่สามก็จะกลายเป็น เก้า สิบแปด หนึ่ง แล้วก็ ยี่สิบแปด โอเคนะครับ อันนี้ก็คือ matrix M ของเรา จากนั้นผมก็สร้าง root เท่ากับ ผมก็เรียกนะครับ ชื่อฟังก์ชัน อันนี้ถ้าเราไม่มั่นใจว่าชื่อฟังก์ชันเราเขียนถูกเขียนผิดก็เลื่อนขึ้นไปนะครับ ทำการ copy เอานะครับ เพื่อง่ายต่อความผิดพลาดนะครับ เพราะถ้าเราจำไม่ได้เรามานั่งเขียนเองสะกดเอง เราอาจจะผิดพลาดก็ได้ ใช้วิธีการ copy เลยครับ แล้วก็ส่งค่า m เข้าไป จากนั้นเราก็ให้มัน print นะครับ ให้มัน print อะไร ให้มัน print ตัว root หรือคำตอบออกมา เพราะฉะนั้นผมก็จะเขียนเป็น root of system of equation is นะครับ จากนั้นผมก็ใส่เป็น root โอเคครับ ได้ตามนี้เรียบร้อยแล้ว โปรแกรมทุกตัวเราเขียนเรียบร้อยแล้วนะครับ ดังนั้นเราลองรันโปรแกรมกัน เริ่มรันนะครับ ให้เริ่มรันตั้งแต่ฟังก์ชันแรกเลยนะครับ โอเคครับ รันผ่านนะครับ เป็นเครื่องหมายถูก ต่อมาครับ รันของตัว pivot นะครับ อ่า รันผ่านนะครับ เครื่องหมายถูก ต่อมาครับ รันของตัว main ของเรา รันครับ โอเคครับ รันผ่าน เห็นไหมครับ มันก็โชว์ตามที่เราเขียนนะครับ คือ matrix ตัวนี้คืออะไร เสร็จแล้วไซส์มีขนาดเท่าไหร่ จากนั้นก็บอกอะไรครับ ผลเฉลยของมันเป็นเท่าไหร่ก็ออกมาเป็นแบบนี้ ถ้านักศึกษาอยากจะทำการปัดส่วน นักศึกษาก็เป็น หนึ่ง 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 แต่ถ้านักศึกษาไม่อยากทำการปัด นักศึกษาอยากใช้ตรงตามนี้ก็ใช้ข้อมูลตามนี้เข้าไปได้นะครับ โอเค ถ้านักศึกษาอยากจะดูว่าภายใต้ของงานแต่ละงานมันทำอะไรบ้าง นะครับ เช่นเราอยากรู้ว่าณตอนที่มันไปทำที่ pivot pivot มันทำอะไร เราก็อาจจะมาเขียนในส่วนของ pivot ตรงนี้ก็ได้ หรือนักศึกษาอยากจะเห็นค่าที่มันเกิดขึ้นว่าตรงนี้มันมีการกำจัดนะครับ มันมีการกำจัดหลักหรือคอลัมน์ตัวไหนไปบ้างแล้ว และค่ามันเหลือเท่าไหร่ ก็เขียนตรงนี้เข้าไปได้นะครับ อันนี้ทางผมจะไม่เขียนนะครับ ดังนั้นนักศึกษาลองไปเขียนเอาเอง เพราะว่าเวลานักศึกษาเอาโปรแกรมนี้ไปใช้ ถ้านักศึกษาไม่สามารถเห็นรายละเอียดมันได้ นักศึกษาจะได้แค่อะไรครับ สองบรรทัดนี้ ดังนั้นเวลานักศึกษาไปทำงานส่งผม เวลาเขียนบนกระดาษนะครับ นักศึกษาจะได้แค่คำตอบ นักศึกษาจะไม่เห็นว่าขั้นตอนของกำจัดหลักที่หนึ่งค่าเป็นอะไรบ้าง เมื่อกำจัดหลักที่หนึ่งเสร็จ หลักที่สองล่ะ มันมีการเปลี่ยนค่า pivot ตรงไหนบ้าง นักศึกษาก็จะไม่เห็น ดังนั้นให้นักศึกษาไปคิดเอาเองนะครับว่านักศึกษาควรจะโชว์มันยังไงเพื่อง่ายต่อการทำงานส่งผม โอเคนะครับ มาที่สไลด์นะครับ เพราะฉะนั้นให้นักศึกษาเอาโปรแกรมตัวนั้นนะครับ มาทำการหาคำตอบของ assignment สามจุดสาม โดยที่นักศึกษาต้องบอกรายละเอียดด้วยนะครับว่าการกำจัดในหลักที่หนึ่งมีอะไรเหลือกำจัดหลักที่สองเหลืออะไร โอเคไหมครับ ถ้านักศึกษาส่งมาเฉพาะคำตอบด้านล่างเหมือนที่ผมทำให้นักศึกษาดู ผมจะไม่รับงานนี้นะครับ ดังนั้นลองไปเขียนดู ใจเย็นๆ ลองปริ้นอะไรก็ตามใส่ไปเถอะไม่เป็นไร แล้วนักศึกษาลองดูว่าสิ่งที่ปริ้นออกมามันตรงกับสิ่งที่นักศึกษาอยากได้ไหม และมันจะแสดงผลยังไง ผมให้นักศึกษาทำ assignment สามจุดสาม โดยที่เขียนลงสมุดงานแล้ว เพราะฉะนั้นนักศึกษาลองเช็คดูว่าสิ่งที่นักศึกษาทำบนสมุดงานกับโปรแกรม ขั้นตอนแต่ละขั้นตอนนักศึกษามันตรงกันหรือเปล่า โอเคนะครับ เมื่อนักศึกษาเขียนโปรแกรมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทำการแชร์มาที่อีเมลของผม โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่อง Gaussian Elimination with Partial Pivoting ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ